ความร่ำรวยก็เหมือนกับการเล่นกีฬา อยากเล่นกีฬาให้เก่งก็ต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจนเกิดความชำนาญ ความร่ำรวยก็เช่นกันครับ ถ้าเราอยากเป็นคนรวยก็ต้องฝึกวินัย ฝึกนิสัยคนรวยหรือว่า Millionaire Mindset เอาไว้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยวันหนึ่งหากเราได้เงินก้อนใหญ่มา ก็อาจจะหมดไปได้อย่างรวดเร็ว เหมือนดังสุภาษิตที่กล่าวเอาไว้ว่าสามล้อถูกหวยนั่นเอง วันนี้ฉันหยิบเอานิสัยที่ควรเปลี่ยน ถ้าหากคุณอยากกลายเป็นคนที่มีนิสัยรวย หรือ Millionaire Mindset ซึ่งเป็นวิธีที่เหล่าเศรษฐีคิดกัน Mission Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission Invest อยู่กับผมฉัตรภูริวัฒน์ครับ หลายคนที่ชื่นชอบการพัฒนาตัวเองเนี่ยก็น่าจะเคยได้ยินคำว่านิสัยจน นิสัยรวยกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่ใครที่อาจจะยังไม่คุ้นเนี่ยไม่เป็นไรครับ วันนี้ฉัตรหยิบเอานิสัยรวยหรือว่า Millionaire Mindset วิธีคิดที่เราเศรษฐีคิดกัน ซึ่งถ้าหากเราทุกคนเนี่ยนำไปฝึกจนเป็นนิสัยแล้วเนี่ยรับรองว่าจะสามารถจัดการเงินได้ดีขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้น และเปลี่ยนฐานะทางการเงินได้อย่างแน่นอนครับ จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ หนึ่งครับ การให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นลำดับสุดท้าย คนเราเนี่ยมักจะมองข้ามความสำคัญของตัวเอง มองข้ามอนาคตของตัวเอง ติดอยู่กับความสุขในปัจจุบันมากเกินไป จนไม่เห็นความสำคัญของเงินออม สุดท้ายก็จะไม่สามารถเก็บเงินได้ จริงๆแล้วความคิดหรือว่า mindset เรื่องการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญและบ่งบอกว่าเราเนี่ยจะมีฐานะทางการเงินแบบไหนได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ คนที่ไม่เคยฝึกมาเลยเนี่ยอาจจะมองข้ามไป เมื่อได้เงินมาเนี่ยก็นำไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตหนี้รถหนี้บ้านนะครับ ตัวอย่างเช่นเงินเดือนออกเนี่ยก็จ่ายหนี้นะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟซื้อของใช้เข้าบ้าน กินใช้ในระหว่างเดือนนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการเก็บออมนะครับ เงินส่วนที่เหลือนั่นเอง หลายคนเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้อยู่ เพราะสูตรที่เรามักจะท่องกันจนติดหูตั้งแต่เด็กเนี่ยก็คือรายได้ลบค่าใช้จ่ายเท่ากับเงินออม ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยการที่เราใช้จ่ายก่อนโดยไม่วางแผนเงินออมเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่เหลือเงินออมเลยก็ได้นะครับ ทีนี้เรามากลับมุมกันบ้างครับ เอารายได้เนี่ยขึ้นนะครับ แล้วก็ลบเงินออมครับ ก็จะเท่ากับค่าใช้จ่ายนั่นเอง ถ้าเราใช้วิธีนี้เนี่ยรับรองว่ายังไงเราก็มีเงินออมเพิ่มขึ้นทุกเดือนอย่างแน่นอน และเราควรให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน ก็คือจ่ายเงินให้ตัวเองก่อน เท่ากับลึกๆแล้วเนี่ยเราให้ความสำคัญกับตัวเองนะครับ มีความรักตัวเอง และเหมือนกับการทำ small win สำเร็จด้วยนะครับ เราก็จะยิ่งภูมิใจและก็อยากทำต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับ สองครับ อยากลงทุนแต่ยังไม่เริ่มสักที ไม่ว่าจะเรื่องการลงทุนหรือว่าเก็บเงินเองก็ตามนะครับ หลายคนเนี่ยมักมีข้ออ้างที่ยังไม่เริ่มลงทุน ไม่เริ่มเก็บเงินสักที เพราะอยากรอให้หาเงินได้มากกว่านี้ก่อน หรือว่ารอความพร้อมบางอย่างก่อนนะครับ ทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมาย และให้ความสำคัญเนี่ยเราก็จะนำเงินไปใช้จ่ายกับอย่างอื่นจนหมดอยู่ดี บางที่ก็มีของจำเป็นที่ต้องซื้อนะครับ เดือนหน้าก็มีของจำเป็นชิ้นใหม่อีก หรือบางทีเนี่ยก็อาจเจ็บป่วยฉุกเฉินขึ้นมา ก็ต้องนำเงินไปใช้จ่ายเป็นต้นนะครับ ดังนั้นแทนที่เราจะรอให้หาเงินให้ได้เยอะๆก่อนค่อยลงทุน ลองเปลี่ยนมาเป็นเริ่มศึกษาเรื่องลงทุนก่อน แล้วหันมาลงทุนทีละนิด เมื่อมีรายได้และความรู้มากขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆเพิ่มสัดส่วนการลงทุนเพิ่มขึ้น แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ชีวิตก้าวหน้า และมีเงินเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ สาม ครับ ไลฟ์สไตล์สูงกว่ารายได้ ทุกวันนี้เรามักจะเห็นชีวิตดีๆของเพื่อนในโซเชียลมีเดีย แม้กระทั่งเหล่าอินฟลูเอนเซอร์อยู่ตลอดเวลา มันจึงเป็นสิ่งที่เย้ายวนชั้นดีนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยอยากมี อยากได้ อยากสัมผัสประสบการณ์แบบนั้น จากผลสำรวจสภาพหนี้ครัวเรือนไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาพบว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมีรายได้น้อยกว่ารายจ่ายถึง หกสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้มีแนวโน้มที่จะกู้ยืมเงินเพิ่มมากขึ้น ทำให้หนี้สินของแต่ละครัวเรือนเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งมันไม่ผิดเลยนะครับที่เราเนี่ยอยากออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้ แต่ต้องอย่ามากเกินไปจนกระทบกับแผนการเงินของเรานะครับ บางคนเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะฝึกฝนจนมีวินัยด้านการเงิน แต่พอได้ลองตามใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งแผนการเงินก็เสียนะครับ เป็นหนี้บัตรเครดิตเพิ่มขึ้น สภาพคล่องในแต่ละเดือนเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะครับ ทำให้แผนการเงินพังในที่สุด หรือบางคนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสายเปย์นะครับ ตามใจแฟนนะครับ อยากไปเที่ยวอยากไปกินอาหารดีๆ แต่กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยดันจ่ายด้วยการเป็นหนี้บัตรเครดิต พอมีหนี้สูงขึ้นเนี่ยก็จ่ายแต่ขั้นต่ำ จึงทำให้ยิ่งจนลงนะครับ เพราะต้องอย่าลืมว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั้นเนี่ยมีพลังมหาศาลมากนะครับ ถ้าหากเราปล่อยไว้นานก็จะยิ่งทำให้ปัญหาทางการเงินของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่สามารถแก้ไขได้ครับ สี่ครับ หนี้สินเกินตัว เรื่องนี้เนี่ยมีผลต่อจากข้อที่สามเลยนะครับ และปัญหาสำคัญของการเกิดหนี้นั้นเนี่ยมักจะเพิ่มสูงขึ้นตามอายุที่มากขึ้นนะครับ และปัญหาใหญ่เลยก็คือหลายคนเนี่ยมักจะเกษียณไปพร้อมกับหนี้ที่ยังคงอยู่ ทำให้บั้นปลายชีวิตเนี่ยมีความลำบากอย่างมากนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายิ่งเรามีรายได้มากขึ้น การใช้จ่ายของเราเนี่ยก็จะมากขึ้นตามเป็นเท่าตัวนะครับ ถ้าหากเราไม่ฝึกฝนเรื่องการเงินจนมีวินัยนะครับ รายได้เรามากขึ้นเท่าไหร่ก็อาจใช้หมดโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นนิสัยก่อหนี้เกินตัว การแก้ปัญหาก็คือเราต้องเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้เลย ว่าเราจะจ่ายชำระหนี้เหล่านี้อย่างไรนะครับให้หมดก่อนเกษียณบางคนเนี่ยก่อหนี้ไว้เยอะไม่รู้จะทำอย่างไรก็ขอแนะนำแบบนี้ครับถ้าคุณยังไม่เป็นหนี้เสียนะครับก็ให้เตรียมความมั่นใจเข้าไปหาธนาคารหรือว่าไปหาเจ้าหนี้นะครับเพื่อขอเจรจาลดดอกเบี้ยนะครับหรือปรับโครงสร้างหนี้เพราะวิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีแสดงความรับผิดชอบของตัวคุณและจะได้ปรับการชำระหนี้ได้ตามความเหมาะสมเพื่อให้คุณเนี่ยปลดหนี้ได้เร็วยิ่งขึ้นครับบางคนเนี่ยอาจจะกลายเป็นหนี้เสียแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปเจรจาขอปรับลดดอกเบี้ยหรือว่ารวมหนี้เป็นก้อนเดียวได้นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการจ่ายชำระคืนเจ้าหนี้เมื่อเรามีหนี้แล้วนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องมีความรับผิดชอบนะครับและปรับปรุงนิสัยการเงินของเราเสียใหม่ครับห้าครับเสียภาษีเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นมีหลายคนเข้ามาถามผมเยอะมากนะครับว่ายื่นภาษียังไงต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งผมก็เข้าใจครับว่าทำไมถึงมีคำถามเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเนี่ยไม่ได้สอนเรื่องของการเงินในชีวิตประจำวันเลยนะครับซึ่งเรื่องของการจ่ายภาษีนั้นเนี่ยเมื่อใครก็ตามที่มีรายได้เกิดขึ้นในประเทศนะครับก็ต้องเสียภาษีทั้งนั้นครับ แต่ถ้าเรายิ่งไม่ได้สนใจเรื่องภาษีเนี่ยระบบบอกให้เราจ่ายเท่าไหร่เราก็จ่ายไปบางทีเราอาจจะจ่ายภาษีมากเกินกว่าที่ต้องจ่ายด้วยซ้ำไปนะครับเพราะการไม่ให้ความสำคัญกับการจ่ายภาษีจะทำให้คุณเนี่ยจ่ายภาษีมากเกินกว่าที่ควรจะเป็นครับการวางแผนภาษีเนี่ยจะทำให้คุณรู้ว่าคุณสามารถใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอะไรได้บ้างนะครับเช่นการออมเงินเพื่อการเกษียณนะครับจะเป็นประกันแบบเกษียณก็ช่วยลดหย่อนภาษีได้หรือจะใช้กองทุนรวม อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้เช่นกันนะครับสามารถเพิ่มอัตราเงินสะสมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพื่อลดหย่อนก็ทำได้เช่นกันหรือการทำประกันชีวิตที่มีระยะเวลาคุ้มครองสิบปีขึ้นไปเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นการซื้อประกันสุขภาพนะครับนอกจากจะช่วยโอนย้ายความเสี่ยงที่อาจจะเสียเงินก้อนใหญ่จากค่ารักษาแล้วเนี่ยก็ยังช่วยลดหย่อนภาษีได้อีกรวมทั้งการลงทุนในกองทุนรวมนะครับ เอส เอส เอฟ นะครับก็ช่วยลดหย่อนได้ยังมีเครื่องมือและก็วิธีอื่นๆอีก เห็นไหมครับถ้าเราใส่ใจเรื่องของภาษีเนี่ยมันมีตัวช่วยในการลดหย่อนภาษีที่เราต้องจ่ายเนี่ยได้หลายวิธีเลย และหลายๆครั้งที่เราไปซื้อของหรือว่าได้รับค่าจ้างจากงานฟรีแลนซ์ แล้วโดนหักนะที่จ่ายเนี่ยหรือว่าวัยรุ่นยุคใหม่นะครับหาเงินจาก Affiliate นะครับบนแพลตฟอร์มต่างๆหลายคนก็มักจะโดนหักเกินไปเกินกว่าภาษีที่ต้องจ่ายนะครับเราก็ไปขอคืนภาษีได้ด้วยนะครับคำว่านิสัยรวยถ้าพูดคำนี้ขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็คงจะรู้สึกว่ามันเป็นนิสัยที่ไกลตัวและก็ไม่ใช่ตัวเราเลยแต่จริงๆแล้วทั้งห้านิสัยที่กล่าวมานั้นนะครับเป็นเพียงนิสัยเล็กๆที่ทำตามได้ไม่ยากเลยเริ่มต้นที่การให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลักนะครับมีการวางแผนการออมและก็ปลดหนี้ค่อยๆศึกษาและก็ลงมือลงทุนตามกำลังนะครับปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของตัวเองให้เหมาะสมครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ควรศึกษา เรื่องของภาษีเอาไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้กลายเป็นคนที่มีพฤติกรรมทางการเงินที่ดี และกลายเป็นคนนิสัยรวยในอนาคตครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์และก็เป็นข้อคิดที่ดีให้กับคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ได้นำไปปรับใช้และมีชีวิตที่ร่ำรวยขึ้นนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สมัครสมาชิก Mission Club ราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท สิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิก กดสมัครอ่านรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
Mission Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต